ทำให้หน้ากลัวๆเนี่ยมันทำยังไง ต้องซ้อมก่อน Work แจ๋วมาก เฮ้ยอ้าว อ้าว ดับอยู่ได้ มีผีเจ้าสาวด้วยเว้ย นี่ดูจากบาดแผลแล้วเนี่ย ยิงตัวตาย เจ้าบ่าวทิ้งแล้วสิท่า เป็นรูเลยเหรอ ไหน เฮ้ย ล้วงลึกได้ด้วยโอ้ยสุดยอดเมคอัพขั้นเทพเลยเก็บทุกรายละเอียดทุกอนูรูขุนขน ไหนลองแย่ไหมสิ โอ้ โอ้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  พออุ้ยน้าจะอารมณ์ร่วมไปด้วยอยู่แล้ว
แต่งงานกับหนูไหม
ใจง่ายนะเราเนี่ย เห็นคนหล่อๆไม่ได้เลยชวนแต่งงาน แต่งก็ได้ รอให้สวยก่อนแล้วจะให้แม่ไปขอ นะ อ้าวกลับมาแล้วเหรอเมื่อกี้น้าขอโทษนะ นี่รายการนี้มีผีสองตัวเลยนะ เขาเรียกว่าน่ากลัวกำลังสอง
ไหนคะน้า
กันนี่ไงนั่งอยู่ว้าย เมื่อกี้ยังนั่งอยู่นี่เลยน้าไม่ได้โกหก เฮ้ย นี่กูโดนแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยแม่คุณโธ่ ตกใจหมดเลยนี่น่ากลัวนะเนี่ย
น้ากลัวหนู เมื่อกี้หนูเสียใจจนขี้ไม่ออกเลย ตอนนี้หนูสบายใจแล้ว หนูไปขี้ใหม่นะ
เดี๋ยวอีดูฝากบอกทีมงานด้วยนะน้ากลับก่อนนะ
น้าคิวนานแล้วค่ะ
โอ้ยไม่
ไม่ได้นะ
เอาน้าไม่ไป ไม่ยังไงน้าก็ไม่ไป
นะ เดี๋ยวน้ารอในห้องนี้ก่อนนะ
ห้องเนี้ยแหละ
พี่ตั้มเอาความพร้อมแล้ว โอ๊ยรีบเข้าไปก่อน ไปเร็ว
ไอ้ดูเปิดก่อน โอ้ย ขังเข้าไปในนี้วะ โอ้ย 5 4 3 2
รายการมาแล้วจ้า
ฮึ
ไร้สาระ
ฮึ ฮึ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Ghost Day